L S P D, you're history, boy. Stop right there!
อย่าอย่าเข้ามาด้วย ระเบิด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  มันมาแล้ว
จ้าแป๊บนึง
ฆ่ามัน
กูโดนสไน
ตายแต่เออพัง Shut the fuck up ตาย ตายดิ เรือมา
ไหนเรือ
เออ นี่ไง เฮ้ย อ๋อ
โอ้ตาย
โอเค สวย อีกลำหนึ่งมา เออ มาดิ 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 โอ้ยปืนร้อน
หยุดแต่อ้าว
เออโหรูปโปอนิเมะด้วยดูดิ
เห็นแล้วอยากตั้งรูปโบนิเมะมึงเลยเผื่อจะโหดขึ้น
อย่าอย่าอย่า อ้าโอเค ว้า ว้าวดิท็อปกูดิท็อปก็ดูดิดูดิ
อยากท็อปมั่งอะอยากท็อปมั่งเออหนึ่ง
เรื่องของมึงก็เรื่องของมึง
อ้าวเชฟไม่เคยเห็นด้วยกับกูเลย
ไม่เคย ตูม ตูม ตูมไม่ตายสักคนเลยอะไรวะ ไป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 เอไปเออย่าไปยอมแพ้ก้า
ไม่ยอมไม่ยอมสู้
เออ เออตาย
อ้าว ตายงง
โอ้ยโอ้ damn bro damn bro oh shit ตายวู้
ๆวู้
ไหนใครมันเก๋าใครมันเก๋าดูหน่อยดิ อะไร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 
ตา โอ้โอ้โอ้
โอเค
หน่วง
ขอ flare spot หน่อยก้า
สวยพี่เออว่ะเกมนี้มันมี flare นี่หว่า
เออมึงต้องใช้ก้า มาแล้วมามาแล้วมาแล้ว
สวย
ใครด่าผมแคมผมตบปากนะเอาจริง
<laughs> ก็เค้นจริงๆไม่ใช่เรื่องไง
ผมเถียงอะ
หมูเล่นสไนมันกว่าภาควี
จริงฐานเบส
Battlefield หนึ่งแม่งฐานตลอดกาล
ใช่
แมวน่ารัก
โอ้เรือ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  เอ้ยเอ้ย
เกาแบบ
ไปเลยไปเลย เขียนแล้วมั้งเอา เอ คืนมา มันมาแล้วอ่ะมันมาแล้ว ตายตายกระสุนหมด โอ้โอ้
สวยสวย
โอ้
โอ้โห โอ้โหระเบิดระเบ้อ
เออ
เข้าไปแฟลร์
อ้า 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 I am bulletproof เย่ชนะ เชียก้ามันมี
ไอ้เหี้ยชิบหายละร้องร้องทั้งเกมอ่ะไอ้เหี้ยเดดโนตอีกแล้ว
พวกพวกเราแพ้ละ ปืนใหญ่มาปืนใหญ่มา
โอ้ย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 เลือดเหลือสาม
เออ ตุ้ม แต่ไม่ตาย โอ๊ยปืนใหญ่ <laughs> ลูกโป่งนี่เมฆแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเรือแม่งน่ากลัวเกินไปแล้ว
มาดิกูไม่กลัวมึงหรอกเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ตาย กูให้ติดขอบ ปืนใหญ่มาปืนใหญ่มาปืนใหญ่มา อ้าอ้าเชิด
โอ้ shit holy shit
ฆ่ามันฆ่ามัน
กระตุกเลยอ่ะ
ถอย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  โกงเกินไปละอือหือหืมหืม
ทดสอบกราฟิก ไปหนึ่งนะ น่ากลัวไอ้เหี้ย
ใครมันจะยันไหววะ
O tarafta! Direkt sınıfı muharebe gemisi!
อุ้ยท่านครับเราเสียทหารเกินเยอะเกินไป
เฮ้ย เฮ้ย
Onu gördünüz mü? Hücum kıtası askeri!
โอเค
แล้ว frame rate ตก ใช่
ตายเออ
มาดิ
<laughs> ไป เออโอ้เยอะว่ะเยอะเยอะเยอะ เยอะ
What the dog doing?
โผล่ไปตรงไหนก็หน้ามืดไปบ้าเอ้ย
ลูกโป่งนี่เบรกแล้ว
ระเบิดมันโคตรน่ากลัวไอ้พวกระเบิดที่ทิ้ง
ตาย ว้าเออ เราโดนล้อมเราโดนล้อม เวแล้ว อ้าอ้าโอเคตามสบาย
นี่แค่เดนโนตมาลำเดียวนี่ทำเราเสียท่าขนาดนี้เลยอะ
เออ เฮ้ยด่านนี้ไม่มีเรือเว้ยมันแพ้แน่
อ๋อ โอ้กูกูกูมาอยู่เอว่ะเอโดนยึด
เชี่ยแตกแล้วเหรอ
ตายเรียงแถว
โอ้ ให้กูเล่นแบบมีความสุขก็ไม่ได้
กูถอยได้ป่าวะเนี่ย
เออโอ้ยนอเออเออ
อ่ะแก๊สอย่า
โอเคแตกสองถอยอีกแล้วเหรอโอ้ my god man อ้า
เปลี่ยนชื่อไม่ใช่ Battlefield หนึ่ง Battlefield Mortar Warfare
ตั้งชื่อประชดแม่งเลย โอเค จงตายเพราะแก๊สซะ อ้า โอ้ เราย้ายฝ่ายได้ไหม ตูมตายสวยมาก
ได้เลย
โอเคตาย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 
ยิงเฮียไม่โคตรมอง
อันนี้อะไรเดียกูจะตายแล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วย อ้าดูมอท่าฉันละเกียดมอท่าเสียจริง
มึงก็เล่นไม่ใช่ก่อนนั้น
ไปเลย let's go
ไม่ไม่ได้หน่อยนะไม่ได้หน่อย
โอ้
คือแบบท้องฟ้านี่เง้ยขึ้นไปมีเป็นเส้นๆอ่ะ
โอ โอ้ ตาย เออ